เอาข้างไหนก่อน ข้างนี้ก่อน
หนักกว่าข้างนี้พี่
ห้ามชักเท้าออกนะ ทนนิดนึง ออกแล้วเนี่ย ทนนิดนึงค่ะ มันเปื่อยดูนะ ดูดิ โอ้โห แล้วแง่งมาอยู่ตรงนี้มันเปื่อยเห็นไหม เนี่ย หายแล้ว ดูดิเห็นไหมมันเปื่อยอะ ดูดิเห็นไหมมันเปื่อยอะ ดูแง่งสิ นี่แง่งเห็นไหม
ค่ะ
สองขี้สองเขี้ยวเลยเห็นไหม แง่งที่เปื่อย
นี่แหละที่มันตัดไม่เข้า
ใช่ มาอีกข้างหนึ่ง
ตัดไม่ออก
ดึงยากนะ เล็บบางแถมบวกกับ มันเปื่อยด้วย ดึงเมื่อกี้ยังกลัวขาดเลย ทนนิดนึงปึ๊บ ทึบ โอเค ออกแล้ว ดูดิ โอ้โห แง่งยาวมาก ดูดิ แต่ละอัน เห็นไหม ดูดิ 1 2 3 แง่งเลย
พี่
มันหลบมุมอ่ะเธอ ดูดิ เห็นไหม เนี่ย
อืม
สุดๆ โล่งไหม
โล่งค่ะ
โอเค หายแล้ว